นี่ครับบรรยากาศนะครับอยู่ที่ป่าช้าคาเฟ่นะครับวัดหนองขยาดนะครับผม อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ครับ ด้านในมีน้ำตกด้วย นี่ครับบรรยากาศด้านในนะครับผม ป่าช้าการ์เด้นนะครับผม อืม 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 นี่บรรยากาศเย็นสบายมากนะครับผมนี่ด้านในนี่ก็จะมี นะครับ มีที่นั่งเล่นนะครับบรรยากาศดีมาก สำหรับน้ำก็มีนะครับผมทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับผม ก็จะมีชาเขียวนะครับ กาแฟนะครับผม นี่ครับจัดสวนหย่อมเป็น นะครับ ครับจะพาเดินดูรอบๆนะครับผม นี่โซนนี้เป็นสั่งน้ำนะครับผม มีกาแฟชาเขียวนะครับผม นะครับสั่งน้ำแล้วก็ทำบุญตามกำลังศรัทธาเลยนะครับผม อันนี้เป็นอะไรเนาะน่ะ เข้าไปดูดิ
โซนนะ ไทยญี่ปุ่นอินเดียจีน
โอ้อันนี้เป็นของเก่า นี่ นี่บรรยากาศครับมีที่นั่งสบายนะครับผม นี่ครับอยู่ที่วัดหนองขยาดนะครับผมอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีนะครับ ใครผ่านไปผ่านมานะครับแวะมา นั่งเล่นกันครับมีมีพัดลมด้วยบริการตัวเองนะครับผม นี่ครับ ห้องน้ำสะดวกสบายนะครับผม ไปออมสินพารีวิวหน่อย นี่มีตู้โทรศัพท์ด้วยไปดูตู้โทรศัพท์ตู้โทรศัพท์ดิ โทรได้ไหมโทรโทรศัพท์หาแม่ดิ โทรศัพท์หาแม่ดิ
มันก็ปิดสิ
อืมอืม
ไอ้เปิด
โทรศัพท์ดิอ่าเอาไปโทรโทรศัพท์หาแม่
ไม่ หนูกลัวที่โต้ปิด
โอเค